น้องปิณกินข้าวกับอะไรคะ วันนี้น้องปิณกินข้าวกับหมูยอค่ะ เลตุ้มเป๊ะค่ะ เลตุ้มเป๊ะค่ะ ใช่ไหม อร่อยไหมคะ โอ้กลืนแล้วเหรอโอ้เก่งมากเลยพี่จ๋าเห็นน้องปิณกลืนไหมเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้ ลูกเคี้ยวลูกกลืนคำนี้แล้วแม่เอาให้เลย ต้องมี mission ให้ปิณไม่งั้นปิณก็จะคายเล่นใช่ไหม นี่ไงแม่หั่นให้แล้วเนี่ย โอเคเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวหมดจานนี้แม่เอาให้อีก เก่งจังเลย เอา2ชิ้นพอเดี๋ยวมันจะกลืนไม่ไหวค่ะเดี๋ยวเคี้ยวก่อนกลืนก่อนแม่เอาให้ โอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลย โอ้ว้าว น้องปิณจะเคี้ยวให้ดูนะคะ อันนี้ น้องปิณจะเคี้ยวให้ดูนะคะแล้วก็น้องปิณจะกลืนให้ดูนะคะ เดี๋ยวกลืนก่อนค่อยเอาคำใหม่เดี๋ยวมันจะกลืนไม่ไหวลูก เดี๋ยวรอก่อนเต็มปากเลยอ้าปากให้พี่จ๋าดูสิไม่เชื่อนะพูดอะเต็มปากเลยเอากลืนก่อนค่อยเอาคำใหม่ น่ะน่ะน่ะทำเป็นเล่น อร่อยจังเลยอร่อย พอแล้วแม่จ๋าไม่กินแล้วค่ะเอาไว้ให้ลูกกินค่ะ แม่ไม่กินแม่ไม่กิน แม่อิ่มแล้ว ปิณเคี้ยวข้าวให้แม่ค่ะ
ไม่ ไม่
เอากินดีลูก ยังไม่เอาใหม่เพราะปิณยังไม่กลืนเลยเมื่อกี้ปิณยังไม่กลืนเลย
อืม
เดี๋ยวกลืนก่อนกลืนคำนี้แม่เอาให้ ดูชีเน่ชีเน่ชีเน่เห็นชีเน่ไหม ชีเน่เป็นเด็กแถวบ้านค่ะเป็นเพื่อนน้องปิณค่ะใช่ไหมคะ เป็นเพื่อนเด็กแถวบ้านใช่ไหมคะ
ไป
จะไปไหน ไปหาชีวะจะไปได้ไงเด็กกินข้าวไม่เสร็จ จะไปเล่นก็ต้องเติมพลังให้เสร็จก่อนสิลูกใช่ไหม ใครต้องเติมพลังคนเก่งต้องเติมพลังใช่ไหม น่ะเห็นไหมเอาเคี้ยวเยอะๆเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืน กลืนได้ยังไหนอ้าปากให้พี่จ๋าดูก่อน ให้พี่จ๋าดูให้พี่จ๋าดู เหลือ1ชิ้นเอาเคี้ยวก่อนกลืนก่อน
อืม
เดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้อย่าเพิ่งดื้อ อ่ะแม่เอาให้ละโอเค นี่นี่นี่อยู่ในนี้นี่นี่นี่ mission วันนี้ต้องกินหมูยอให้หมดค่ะ กินหมดไหมคะ อู้ว้าวกินจากช้อนได้ด้วยเหรอนึกว่าหยิบเป็นอย่างเดียวเอาช้อนตักเลย โอ้ว้าวเอาพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวมันกลืนไม่ไหวลูก พอก่อน เก่งจังเลยคนนี้คนนี้คนเก่งไหมคะ คนนี้คนเก่งนะคะอู้เอาปากโชว์พี่จ๋าเหรอ ปินเวลาปินส่องกระจกปินมองกระจกแล้วปินบอกว่าไงกระจกวิเศษ บอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตภี โอ้ว้าว เด็กคนนี้นะเวลากินข้าวกินมือซ้ายใช่ไหมแล้วเวลาเขียนหนังสือเขียนมือขวาใช่ไหมคะเอามาใส่มือแม่ มันหมดละมันหลุนละ กินดีๆเคี้ยวดีๆเอ้าขายทำไม เคี้ยวก่อนนี่อยู่ในนี้ก็มี นี่ เดี๋ยวอยู่นี่ก็มีเห็นไหมนี่ชิ้นนี้ก็ยังไม่ได้กัดเลย เอาชิ้นเดียวก่อนถ้างั้นเอาชิ้นเดียวก่อน กลืนค่ะชิ้นนี้ก่อนแล้วแม่จะเอาชิ้นใหม่ให้กลืนก่อนกลืนก่อนกลืนก่อนให้พี่จ๋าดูก่อนเคี้ยวให้พี่จ๋าดูก่อน เดี๋ยวแม่เอาให้แล้วลูกกลืนคำนี้แล้วแม่เอาให้พี่จ๋าเป็นพยานพี่จ๋าเป็นพยานแม่จะเอาให้ โอ้ยใจมันดื้อนอเธอนี่นอเอาหมดแล้วเด้อกลืนนะห้ามคายนะ นั่งดีนั่งดีๆค่ะกลืนค่ะเก่งมากค่ะ น้องปิณจะกินข้าวให้ดูค่ะจะกลืนให้ดูค่ะพี่จ๋า อ่ะนั่งดีนั่งดีๆพี่จ๋าคอยดูอยู่ค่ะ หมดแล้วลูกหมดแล้ว อ่ะนั่งดีนั่งดีๆอ่ะมูนมูนเหรอมูนมูนอยู่ไหนคะ เหรอมูนมูนเหรอคะ ไหนไหนสี green ไหนสี green อยู่ไหนเก่งมากนี่สี green นี่สี green นี่สี green โอเค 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 <laughs> ดอกไม้ใบไม้ดอกใบไม้น้องปิณพูดใบไม้ได้ไหม ไม้โอเคเอาเคี้ยวข้าวก่อน ไม่งั้นมันจะกลืนไม่ไหวมันจะออกด้วยถ้าพูดไปกินไปนะ นั่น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 จำท่าอีกแล้ว มาพูดถึงออกก็ออกใส่เลย อาปากให้พี่จ๋าดู อ้าวพี่จ๋าตกใจ สภาพน้องปิณกินข้าวค่ะ ยิ้มหวานหน่อย อันนี้กินค่ะเก่งมาก เก่งมากค่ะ ถ้าลูกชอบกินแม่จะเอาให้อีกเยอะแยะเลยนี่ก็มีนี่เห็นไหมปิณนี่ อร่อยไหม อร่อยเนาะ หมูยอแม่ถ้วน หนองคายค่ะ น้องปิณกินหมูยอแม่ถ้วนหนองคายใช่ไหมคะ หมูยอหนองคายมีแต่ร้านอร่อยอร่อยใช่ไหมคะ นั่งดีๆแล้วหกล้มลงแล้วตก อร่อยไหม ค่ะ กินเลยค่ะ ตักกินเองเลย
มัม
เอ้า มันหมดแล้ว หมดแล้ววันหน้าค่อยกินอีกลูก กินให้หมดก่อนอยู่ในจานลูกนะ อยู่ในจานก็มีอยู่เห็นไหมอยู่ในจานก็ยังเหลืออยู่ กินในจานก่อน ถ้าลูกไม่อิ่มแม่เอามาให้ มีเยอะแยะ ขอให้ลูกกินให้หมดก่อนแม่เอามาให้ หมดแล้วไปซื้อให้ใหม่ก็ยังได้เลย ใช่ไหมกลืนดีกว่า สำคัญก็คือกลืนหรือเปล่าเธอนะ ยิ่งชอบคายข้าวเล่นอยู่ โอ้โหถอนหายใจยาวขนาดนั้นเลย ห้าสีกรีนเลยสีกรีน น้องปิณกำลังดูลายจานอยู่นะคะไหนสีกรีนเดี๋ยวชี้สีกรีนให้แม่ดูหน่อย เก่งมาก เป็นยายไอออกแอก ยายไอออกแอกทำไมยายไอค่ะ อันนี้ เดี๋ยวมันจะออก อันนี้ ปินบอกกระจกพิเศษที่ใครงามเลิศในปัตตภี ทำตาหวานที่คนงามนะ ทำตาหวานได้ไหมอุ้ยคนตาหวาน คนตาหวาน โอ้ตาหวานอีกแล้ว ยิ้มหวานด้วยได้ไหม โอ้ว้าวทำดีๆทำดีๆจานข้าวจะล้ม อร่อยไหมคะ เสียงดังมาก อย่าเคาะถ้วยเคาะจานลูกมันไม่ดีลูก ทำดีๆค่ะ ทำดีๆค่ะ อันนี้มันตักไม่ได้ มันจะทิ่ม เอาช้อนตักดีไหมคะ คุณเก่งคะ โอ้
มัม
มัมมัมลูกมัมมัม
Yeah.
ไม่แกะค่ะ ไม่แกะค่ะ มันแกะไม่ได้ หนูจะไปแกะหม้อได้ไง เอาช้อนตักดีไหม โอ้โห เอาทำเอา อร่อยไหมคะ
Bye bye.
หนูจะไปไหน ฮะ หนูจะไปไหนคะ หนูบอกพี่จ๋าก่อนถ้าหนูจะไปนะ พี่จ๋า น้องปิณอิ่มข้าวแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายพี่จ๋า บ๊ายบายพี่จ๋า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ